สวัสดีครับ ผมนายวิทยาจารเวชเป็นครูฝึกช่างยนต์ประจำศูนย์บริการธาราสาขาสนามบิน
ครับผมนายไกรสอนสายโสภาช่างเทคนิคประจำศูนย์บริการธาราสาขาสนามบินครับ
วันนี้ผมจะมาแนะนำ3เทคนิคง่ายๆในการตรวจเช็คแบตเตอรี่ด้วยตนเอง ข้อ 1 ตรวจเช็คแบตเตอรี่ด้วยตนเองว่าอายุการใช้งานเกิน 1 ปีหรือยัง ถ้าเกินควรหมั่นตรวจเช็ค 2 เช็คน้ำกลั่นแบตเตอรี่ ระดับน้ำกลั่นแบตเตอรี่ควรอยู่ที่ขีดล่างสุดและขีดบนสุด 3. ตรวจสอบขั้วไฟและสายไฟของแบตเตอรี่ทุกครั้ง
ตรวจเช็คแบตเตอรี่เองแล้วมั่นใจทางศูนย์บริการเราจะมีเครื่องมือ ตรวจสอบแบตเตอรี่ที่ได้มาตรฐานตรวจเช็คให้ท่านท่านสามารถนำรถเข้าศูนย์บริการของธาราอีซูซุ ทั้ง 9 สาขาได้เลยครับ ผมหวังว่าธาราช่างคุยวันนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ
ธาราอีซูซุจริงใจพร้อมให้บริการ